ไอ้ทองดี ไอ้เรื่อง เหตุใดมึงทำเยี่ยงนี้
นี่มันเป็นเรื่องของกูกับไอ้พระยาตาก หาใช่โครงการอันใดของมึงไม่ไอ้ทองดีมึงหลีกไปบัดเดี๋ยวนี้ ถ้ามึงไม่หลีกไปกูจะต้องฆ่ามึง
กูจักไม่ยอมให้มึงทำเยี่ยงนั้น ลำยงไอ้ถึก พาท่านเจ้าเมืองนี้ไป
หยุดบัดเดี๋ยวนี้ ถ้าหากพวกมึงไม่อยากตาย ทองดี มึงยิงกูเสียเถอะ ถ้ามึงไม่ยิงกู กูก็ต้องยิงมึง
ไอ้เรื่อง เห็นแก่ที่มึงเคยช่วยกูไว้ มึงถอยไปเสีย
ทองดี ทองดีกูถอยไม่ได้แล้ว กูมาไกลถึงเพียงนี้แล้ว มึงฆ่ากูซะเถิด ยิงกูสิ
กูจะขอทดแทนคุณมึง ด้วยชีวิตของกู แต่กูจักไม่ยอมให้มึงทำร้ายคนที่กูรักและทำผิดไปมากกว่านี้
กูหาเคยเห็นใคร โง่เยี่ยงมึงมาก่อนเลยไอ้ทองดี
มึงยิงกูเลยไอ้เรื่อง กูพร้อมละ